ง
เอากระเสียบฟุตบอลนี่แหละ
ที่เก๋ไก่บอกว่าจะบอก
ลำจำจ่าโอ้ยพูดภาษาอะไรนี่ โอ้ยไปอยู่อัง
พืชก็พืชไม่เถือก
อืมไปอยู่อังกฤษเมืองนอกเมืองนาจะไปพูดอะไรนี่โอ้
กิจกรรมเริ่มกี่โมงคะจะโมงก่อน
เริ่มสามโมงครับผม
เริ่มสามโมงครับ
สามโมงบ่ายนะครับ บ่ายสามโมงครับ
โอ้ย อุกอังเอา บอกบาปเอื้อแท้ว่าอยู่ว่าสัน
โอ้ยเป็นบ่เครียดหรอกครับผม
บ่เขียดบ่ขมดอกแต่ว่ากำมัดแล้ว มีกิจกรรมจังสี่คิดหอดน้องวิทย์ได้เนาะแมนค่ะ เมื่อวานนี้มีข่าวดีนะคะน้องวิทย์ลืมตาได้แล้วข้างหนึ่งนะคะ
ประมาณนาทีหนึ่ง
ประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็ให้นะคะ ก็เป็นข่าวดีอยู่
ก็สู้นะแกก็สู้ที่สุดนะครับผมแต่ว่าแผลก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ผ่าตัดเสร็จหมดแล้วแผลเริ่มดีขึ้นแล้วทั้งขาทั้งสองข้างก็ผ่าตัดเสร็จแล้ว
บ่บวมหรอกมันบอก เมื่อยน้ำคำบอกกล่องว่าสั่นคิดตามประท่านคุณว่าคิดเบิ่งเลยขนาดตัวบอสิคนยังเมื่อยน้ำโต แล้วถ้าตัวเตะบอลก็สิบ่เมื่อยน้ำบ่
แผลมันดีขึ้นแล้วเห็นบอก
นี่วิทย์หรอ
เจาะท้อง
ทำไมอ่ะ
ข้าว กินข้าว ตะกี้ตาออกมาหมดเลยนี่
จริงเหรอ
ตอนนี้ดีขึ้นมาก
ขวาเป็นไง
ลืมตามีประสาทสัมผัสแล้วมือก็ขยับได้
อืม
บอลเรามีสีใดแหน่บ่ผู้ใดวิทย์วิทยา
แต่ว่ากับภาวนาว่า
กลุ่มปิดกี่โมงบ่ายสามครับ
บอลเรามีสีใดแหน่
วันมีสองสี
อีหยังเนี่ย
สีน้ำเงินกับสีแดง
มีรถแห่ประจำมือนี้ต้องไปรอลุ้นในกลุ่มปิดนะคะทุกคน
อาซิมีเสื้อไผ่
ไปรอลุ้นในกลุ่มปิดมือนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเด้อ
อาซิมีเสื้อไผ่เอาหนังบักตื้อมาเข่านะครับผม เฮียเจนเป็นผู้ภาค
บอนี่ท่านกล่อม
บ่ได้
ฉันจะเป็นคนพากเอง
นี่ท่านก็อยากไล่เสียงแคนแดงแงแดงแงบ่ได้
<laughs> แสดงว่าเถ่าเราได้มีจะฟังรู้เรื่อง
เอากับฟังเลยนะเนาะ เป็นหัวบักเสียงเมียงได้นี่
หน้าสวยจมูกสวยแล้วกำลังพอดีเลยน้องเจนนี่
อืม
ขอบคุณค่ะแต่ว่าหนูอยาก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 เปลี่ยนใหม่ค่ะอยากเปลี่ยนจมูกใหม่ให้ไปเป็นทรง slope slope บาร์บี้หน่อยนะคะเพราะว่าหน้าหนูมันแหลมมาอย่างนี้เห็นไหมแล้วจมูกมันไม่รับนะคะเอาไปขึ้นนิดนึง สวัสดีค่ะพี่อุ้มรอในกลุ่มแล้วรอเชียร์ขอบคุณครับผม กราบขอบพระคุณครับ มันขึ้นหนาแล้ว
ยังขึ้นหนา
ฮะแต่งหน้า นี่หน้าสดนะเนี่ยหน้าสดแบบตื่นขึ้นมาหน้าเป็นแบบนี้เลยไม่ได้แต่งหน้าเลย เพราะว่าเราใช้เซรั่มดานินะคะไม่ใช่เซรั่มแอมพู ใส่แอมพูดานิแล้วก็ทากันแดดนะคะทากันแดด แดนโซนะคะ เต้นเชียร์หนึ่งกลุ่มในกลุ่มแล้วให้กำลังใจขอบคุณค่ะพี่อุ้มน่ารักที่สุดเลย อยากเห็นน้องฟิล์มมาร่วมกับเพื่อนๆแล้วเนาะน้องเจนนี่ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ ปล่อยนะคะเป็นเรื่องของ เวลานะคะเรื่องของเวลาเนาะทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบนะคะทุกอย่างอยู่ในกฎระเบียบนะคะ เราทำงานเราก็ต้องมีกฎระเบียบนะคะ ก็ไม่เป็นสิวนะคะเวลาเราไปพอดงพอแดดหรือว่าวันไหนเราอยากแต่งแบบแต่งเบาๆสิไหมคะแต่งเบาๆก็ลงกันแดดลงดานิกแอมพูแล้วก็ลงกันแดด นะคะแล้วก็ลงกันแดดแล้วก็ทาแป้งฝุ่นเอาหนูไม่ชอบทาแป้งพับ เวลาแต่งนงแต่งหน้าหนูก็ไม่ทาแป้งพับนะคะ ทาแป้งฝุ่น อืม จริงๆก็ทาแป้งฝุ่นแบบ หน้ามันแบบแป้งพับมันเต็มเกินไปนั่งกินนี่ก็ได้ช็อป
ไอ้ไม่นะ
สกายหนูจะไปสกายไปนั่งนู่นนั่งก็ได้
เอาเลี้ยวไปใส่เลี้ยว
เน็ตไม่ดีใช่ไหมคะภาพไม่ชัดจริงหรอเน็ตหนูไม่ดีหรอ
ไปแล้วไปแล้วนะ
ไอ้กล้องหนาเต็ม
โอ้ยกำลังกำลังเรียกโอนเงินก่อน
ผมหนาเต็ม
ไอ้จ้างสร้างมาตัวน้อง ไอ้สร้างเอาไอ้สร้าง ไอ้จ้างสร้างมาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นทางไหนคะ
บอกกันบ่ฮู้เรื่องเลยก็เลยใส่ภาษามือเอาใส่ภาษามือเอา
ก็เลยยกเลิก
ก็เลยว่าแล้วนี่ ก็เลยเลี้ยว
<laughs>
สูคือไม่ต้องคนหนาเต็มเต็มแทนนี่บอยอม
โอ้ยเดี๋ยวว่างนานจะของแน
นี่ไม่ยอ่ม
คุณอ่ะ
นี่ไม่ยอมแต่คนหน้าเต็มเต็ม
แม่แอดเอามาเนี่ย
หนูหนูยิ่งกรีดตรงกรีดตาค่ะลูก
เตรียมพร้อมมาแล้ว
เอา
ฟาดเรียวก็น่าเต็ม
หนูเต็มกับเพื่อนเลยค่ะลูก
นี่ชุดนอนตั้งแต่เมื่อวาน
ลีโอก็เต็มมาก
เอาขึ้นหน้าก่อน
ป้าคือจะแต่งหน้าเต็มแท้คือจะได้ติดคนตาคนยังแท้
เธอก็ติดสิอย่าแพ้ใคร
ไม่มีขนตา
ไปซื้อสิ
แต่งหน้าให้ยังเตะบอล
อืม
เตะบอลแล้วก็ยื้อมาเนี่ย
เฮ้ย
พาเลท ทำมาเดินพาเลท
เสียวจังเลย ฮะ
เธอถืออย่าง
ทำไมใส่ลีแล้วเสียวจังเลย
จับปะหู
ฉันถือไป
มันดูมีอะไรไง
จากจับปะหูคือกันไม่ได้ซื้อไว้ ต่างหูสวย ไอ้เป็นต่างหูดูเป็นแบบ อันนั้น
มันเป็นอะไร
แบบหนีบเอานะ
ครับ
หนีบไหมล่ะ
ภาพไม่ชัดหรอคะน่าจะเน็ตไม่ดีหรือเปล่าคะ มันอ้าวหรือเปล่า
มันแดดอยู่ข้างหลังพี่เจนมันก็เลยประชาด
โอ้ยแดดขนาด เลือกไว้
เน็ตไม่ชัดไม่เป็นไรค่ะแค่เราคุยกันชัดก็พอ โอเคไหม
เจน
ครับ
ยืมตังค์สักร้อยหนึ่งแน่เดี๋ยวโอนให้ ลองมามีตังค์
มึงถามแย่บอ
สวัสดีครับ
ก็แย่พกเงินสดบอ
นั่นแหละ
เอานี่เย่มีซาบาทเอาไปกินขนมมีไม่สำนีล่ะ
โอเคขอด้วยนี่
เอาทำไมไม่ขอหนูหนูเอามาเงินมาเก็บเมื่อกี้
เอาอันนี้ขอด้วยนี่
รถ เออ
<laughs>
ตอนนี้เย่ก็ยังใส่โอนอยู่ ตากำแพง
ป้าป๋าเจน
ว่าเด็กครับผม ว่างได้
เจน ลุงเจนนี่
เออ
แกไม่ไหนมาแนมน้ำอาย
อุ้ยทุกคนคือแบบอยากให้ดูอ่ะขึ้นหนูคิวไม่ได้เขียนด้วยนี่ หน้าสด อยากให้ดู ต้องกันแดดซื่อๆค่ะ
แกขอกินหน่อยนะลูก
เลิศ
หนูยังไม่ได้กินเลยอันเนี้ยน้ำทำไมน้ำเป็นอย่างนี้ ก็เห็นหนู
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาว
เดี๋ยวขอกินหนังนะ
เธอไปเลียฉันไปหน้ามันน่าเศร้า น้องๆมาหมดกันหรือยังคะกำลังทยอยมาครับผม แต่งหนาจักหน่อยเด้อทุกคนขออนุญาตขึ้นหนาหน่อยเด้อค่ะ
พี่ออกมา โอ้ยมีเพลง จะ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 ตอบกันยังก่อน
น้องเจนนี่สวยมากค่ะขอบคุณครับหนูหนูขอขึ้นหน้าก่อน อะไร
ทุกคนมาเพื่อน
เนี่ยนะพี่เจนเออ
นั่นรอ ลูกกิน
ฮะ
รู้เอาลูกกินนะ
หนูกินเลยเอาไว้กินก็ได้ พี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยบอกว่าวันนี้มีส้มตำปลา ปลาเผาเหรอ ใช่ไหมแกมาคอมเมนต์พี่อยู่